คุณผู้ชมครับ วันนี้รายการปิดทองแผ่นดินนำคุณผู้ชมมาไกลถึงอำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อที่จะนำคุณผู้ชมไปยังพื้นที่แห่งหนึ่ง ซึ่งมีประวัติอันยาวนานกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี ที่มีชื่อเรียกว่าดอยปู่หมื่นครับ ซึ่งก่อนที่เราจะไปยังดอยปู่หมื่น ผมได้พาคุณผู้ชมมายังโรงแรมแห่งหนึ่ง เป็นโรงแรมเล็กๆของชาวลาหู ซึ่งที่นี่เป็นสถานที่รวบรวมเรื่องราวประวัติความเป็นมาของดอยปู่หมื่นเอาไว้มากมาย รวมถึงเรื่องราวพระมหากรุณาธิคุณขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงมีต่อชาวหมู่บ้านดอยปู่หมื่น
ก่อนอื่นเลยครับผมอยากจะทราบถึงเรื่องราวของโรงแรมแห่งนี้ครับภูมิมณีมีความสำคัญอย่างไรกับหมู่บ้านปู่หมื่นบ้างครับ
เราเป็นเหมือนเป็น center
ครับ
ของดอยปู่หมื่นนักท่องเที่ยวที่จะขึ้นไปที่ดอยปู่หมื่นต้องมาที่โรงแรมแห่งนี้ก่อนเพื่อมารับรู้เรื่องราวประวัติความเป็นมาของดอยปู่หมื่น
ครับ ครับ
รับรู้เรื่องราวของพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวว่า
ครับ
ท่านไปทำอะไรข้างบนบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืมก็เป็น center ศูนย์กลาง
ใช่เราจะให้ข้อมูลนักท่องเที่ยวก่อนที่จะขึ้นไป
ไม่ว่าใครที่จะขึ้นไปด้านบนนะครับก็ต้องมาเรียนรู้เรื่องราวก่อน
ใช่ค่ะ ค่ะรวมไปถึงนักท่องเที่ยวหรือว่าลูกค้าที่มาพักที่โรงแรมแห่งนี้ด้วยเราก็จะให้ข้อมูล
ไม่ทราบ อืมครับ ที่นี่ครับชั้นสองของโรงแรมภูมิมณีมีการจัดแสดงนิทรรศการเอาไว้ด้วย
ค่ะ
ที่นี่จัดแสดงเรื่องราวอะไรไว้บ้างครับ
เป็นเรื่องราวของประวัติความเป็นมาของดอยปู่หมื่นทั้งหมดเลยก็คือจะเริ่มตั้งแต่
ครับ
เจเนอเรชันที่หนึ่ง
ครับ
ที่ ชาวลาหูอพยพมาจากทางตอนใต้ของทิเบต
ครับ
อพยพมาที่ จีนพม่าแล้วก็เข้ามาอยู่ที่ประเทศไทยมาอยู่ที่ดอยปู่หมื่น มาอยู่ที่ดอยปู่หมื่นประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบปีมาแล้วนะคะ
อืมครับ
เจเนอเรชันที่หนึ่งก็คือปู่หมื่น ชื่อเดิมของปู่หมื่นนะคะ ชื่อว่าแตงเต้า แต่ว่าที่เปลี่ยนชื่อมาเป็นปู่หมื่น
อืม
เพราะว่าได้รับยศทางทหารก็คือยศนี้เริ่มมาจากว่าสมัยของยุคปู่หมื่นเนี่ยจะมีระบบคอมมิวนิสต์
ครับ อืม
ที่เผยแพร่มาจากทางรัสเซียแล้วก็ทางจีน
ครับ ครับ
ช่วงนั้นเนี่ยมีกฎสากลโลกประกาศว่าห้ามให้ทหารของแต่ละประเทศเข้าใกล้ตะเข็บชายแดนเกินสิบกิโลเมตร
อืม ครับ
ทางรัฐบาลไทยกับ ซี ไอ เอ จึงได้ร่วมมือกัน
อืม
ให้ทหารในหมู่บ้านเป็นทหารลับ
อืม
โดยที่รัฐบาลไทยกับ ซี ไอ เอ สนับสนุนอาวุธ
ครับ
ค่ะ แล้วในช่วงยุคนั้นเนี่ยชาวบ้านก็จะปลูกฝิ่น
อืม
เราก็จะมีรายได้จาก ค้าฝิ่น
ครับ
เพื่อที่จะมาสนับสนุน เรื่อง ปกป้องประเทศเรื่องเกี่ยวกับทหารอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม ครับอืม
ส่วนชื่อของปู่หมื่นที่ท่าน ได้ชื่อปู่หมื่นก็คือว่าตอนนั้นมันจะมียศทางทหารคือยศพันหมื่นแสน
อืมครับในสมัยนู้นครับ
ปู่หมื่นได้รับยศหมื่นใช่ปู่หมื่นได้รับยศหมื่น
ครับ
ช่วงนั้นก็คือหน้าที่ของปู่หมื่นก็คือช่วยปกป้องประเทศจากระบบคอมมิวนิสต์
อืม
ค่ะ
ครับ
ต่อมาก็จะเป็นยุคที่สอง
อืมยุคแรกผ่านไป
ยุค ค่ะ
อืม
ยุคที่สองก็คือเป็นยุคของจาฟะชัยกอ
ครับ
จาฟะเป็นคนจีนที่อพยพมาอยู่ในปูหมื่นแล้วก็ได้มาแต่งงานกับลูกสาวของปูหมื่นจนได้เป็นผู้นำคนที่สอง
ครับ
ค่ะ ในยุคของจาฟะเนี่ย ระบบคอมมิวนิสต์เริ่มเบาบางลง
อืม
ก็มีกฎสากลโลกประกาศว่าฝิ่นเป็นสิ่งผิดกฎหมาย
อืม
ชาวบ้านทุกคนจะต้องเลิกปลูกฝิ่น
ครับ
ค่ะ เป็นช่วงเดียวกันที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านก็ทรงเป็นห่วงประชาชนชาวบ้านในหมู่บ้านด้วยท่านก็ได้เสด็จมาแล้วก็ได้มอบชา
อืม อืมครับ
อาสัม
ครับ
ค่ะต้นแรกเลยก็มอบให้จ่าฟ้าชัยกอให้จ่าฟ้าเนี่ยทำการเพาะพันธุ์ชา
อืม
แล้วก็เปลี่ยน อาชีพของชาวบ้านที่เดิมเคยปลูกฝิ่น
อืม เป็นฝิ่นครับ
ค่ะก็เปลี่ยนมาเป็นปลูกชา
อืม
ค่ะก็ทำอาชีพชาจนถึงปัจจุบัน
อืมครับ
จ่าฟ้าเนี่ยทำงานร่วมกับในหลวงมาประมาณสิบกว่าปีนะคะ
อืม
ก็ทำการเปลี่ยนชาวบ้านจ่าฟ้าจะพูดภาษาลาหูได้
ครับ
ซึ่งก็เหมือนเป็นล่ามให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อืม ครับอืม
ค่ะ พอหลังจากนั้นเนี่ย จ่าฟ้าที่เคย ปลูกฝิ่นค้าฝิ่น
ครับ
ร่วมกับขุนสาที่อยู่ทางพม่านะคะขุนสาก็ไม่พอใจที่จ่าฟ้าทำการหยุด ค้าฝิ่น
อืม ครับ
ก็ได้สั่งลูกน้องมาฆ่าจ่าฟ้าเสียชีวิต
อืมครับ
ค่ะ
เป็นยุคที่สอง
ใช่
ก็เป็นยุคที่เปลี่ยนแปลงจากคอมมิวนิสต์เริ่ม
ใช่
เริ่มหายไปแล้ว
ค่ะ
แล้วรายได้จากการปลูกฝิ่นเป็นรายได้หลัก
ใช่
พระองค์ท่านเลยนำชา
ใช่
ขึ้นมาปลูกเอาไว้
ใช่
แต่สุดท้ายมีเรื่องของธุรกิจกัน
ใช่ค่ะ
ทำให้ จบจุดนี้ไป
ใช่ค่ะ
นะครับยุคต่อไปครับ
ค่ะจ่าฟ้าเนี่ยจะมีลูกลูกทั้งหมดสิบเอ็ด
ครับ
คน
อืม
ซึ่งรุ่นที่สามรุ่นที่ต่อจากจ่าฟ้าก็คือเป็นคุณเจริญชัยกอเป็นลูกชายคนแรกของบรรดาพี่น้องทั้งสิบเอ็ดคน
ครับ ครับ
ค่ะคุณเจริญก็ได้สานต่อ ธุรกิจชา รวมทั้ง ทำให้ชาวบ้านร่วมกันปลูกชา
ครับ
กันทั้งหมู่บ้านนะคะ
ครับ
พอหลังจากนั้นเนี่ย เศรษฐกิจเริ่มตกต่ำ
อืม
ชาก็ราคาถูก
ครับ
ชาวบ้านก็เริ่มจะขายที่ดินกัน
อืม
ทางเจ้าของโรงแรมกับทางคุณเจริญก็ได้ปรึกษากันว่าเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงเพื่อไม่ให้ชาวบ้านเขาขายที่ดินข้างบนดอยปู่หมื่นนะคะ
ครับ
ก็เลยเชิญคุณอุดมที่มีที่มีบริษัททัวร์อยู่ที่เชียงใหม่เข้ามาเป็นที่ปรึกษาแล้วก็ได้แนวคิดการทำท่องเที่ยวชุมชน
อืม
เราก็นำนักท่องเที่ยวเข้าไปยังหมู่บ้านเพื่อที่จะเพิ่มรายได้ให้กับชาวบ้านในหมู่บ้านนะคะ
ครับ ครับอืม
เป้าหมายของเราเนี่ยจะมีอยู่สามข้อก็คือ
ครับ
ช่วย ทำตามพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
ที่ท่านตรัสไว้ว่าก็คือจะฟ้าเป็นคนดีลูกๆทุกคนจะต้องเป็นคนดีเหมือนจะฟ้า
อืม
อย่าทอดทิ้งชาวบ้านให้ช่วยเหลือชาวบ้านนะคะข้อที่สองก็คือเป็นการรักษาวัฒนธรรมของชนเผ่าลาหู
ครับ อืม
ข้อที่สามก็คือเป็นการเพิ่มรายได้ให้แก่ให้แก่ชาวบ้านในหมู่บ้านลดการตัดไม้ทำลายป่า โดยการที่มีชาหรือว่ามีนักท่องเที่ยวเข้าไปเพิ่มรายได้ให้พวกเขาค่ะ
อืม นี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมด
ใช่ค่ะ
ของชาวลาหู
ใช่
ที่นิทรรศการแห่งนี้จัดเอาไว้
ค่ะ
นะครับคราวนี้ขอบคุณ พี่ กุลพัฒน์มากที่มามอบข้อมูลดีๆให้กับเราในวันนี้ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะ
ปู่หมื่นเป็นผู้นำรุ่นที่หนึ่งเป็นผู้นำชาวเขาเผ่าลาหูซึ่งเดิมชื่อแตงเต้าในยุคแรกนั้นเป็นยุคของระบบคอมมิวนิสต์ที่แพร่มาจากประเทศรัสเซียจีนแล้วแพร่เข้ามาในประเทศไทยซึ่งในยุคนั้นปู่หมื่นมีหน้าที่ปกป้องประเทศจากคอมมิวนิสต์และประชาชนส่วนใหญ่นิยมปลูกฝิ่น ถัดมาในรุ่นที่สองเป็นจาฟะจาฟะเป็นลูกเขยของปู่หมื่นเป็นคนจีนที่อพยพเข้ามาอยู่บนดอยปู่หมื่นซึ่งจาฟะได้ขึ้นเป็นผู้นำคนที่สอง ได้ทำหน้าที่ต่อจากปู่หมื่นพอระบบคอมมิวนิสต์เบาบางลงและได้มีกฎสากลโลกประกาศว่าฝิ่นเป็นสิ่งผิดกฎหมายซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ในหลวงทรงห่วงใยชาวบ้านและได้เสด็จมาเยี่ยมชาวเขาในพื้นที่พระองค์ได้ทรงพระราชทานชาพันธุ์อาสัมให้กับนายจฟะชัยกอให้ปลูกทดแทนการปลูกฝิ่นซึ่งประชาชนก็ได้เลิกปลูกฝิ่นเลิกค้าฝิ่นและหันมาปลูกชาเพาะพันธุ์ชาตั้งแต่นั้น เจ้าฟ้าได้ตามในหลวงไปทั่วทุกพื้นที่ช่วยในหลวงทำงานเปลี่ยนชาวบ้านให้ทำงานสุจริต เจ้าฟ้าทำงานให้กับในหลวงประมาณ สิบ ปี ก็โดนยิงเสียชีวิตจากเจ้าพ่อค้ายาที่อยู่ในประเทศพม่า ต่อมาในรุ่นที่สามเป็นคุณเจริญชัยกอ ซึ่งเป็นบุตรของนายเจ้าฟ้า ครั้งหนึ่งในหลวงทรงตรัสกับครอบครัวนี้ว่าเจ้าฟ้าเป็นคนดี หวังว่าลูกๆจะเป็นคนดีเหมือนเจ้าฟ้า อย่าทอดทิ้งชาวบ้านให้ช่วยเหลือชาวบ้านซึ่งโครงการที่เจ้าฟ้าทำไว้คือการส่งเสริมให้ชาวบ้านปลูกชา และชาวบ้านก็ยึดอาชีพนี้มาจนถึงปัจจุบัน
แต่ก็ดอยปู่หมื่นนี่มา จัดทาไหลหน้าลอยแล้วก็มาปลูกฝี แล้วพระเจ้าอยู่หัวมาเนาะ ปลูกฝีนี่ว่าเขาว่ามันคดีแล้วก็ถ้าหน้าลอยก็ว่าจะเปรียบแต่ เปรียบแต่มาเพื่อจะเอาคือก้ากาแฟ ก้าลิจี ก้าชาน่ะเขาจะเอาคือ แล้วก็มาจะปลูกกี่หมูนี่มามาเดินนะ ปลูกกาแฟ ปลูกลิจีแล้วก็ชา แต่ก็มาลำบากครับว่ามามันมีถนนหนทาง แล้วก็หมู่ป่าไม้มาปลูกป่าคือมาทุแท้ แต่ก่อนนี่มีถนนคือมันถืออ่ะ ที่พระเจ้าอยู่หัวขึ้นมานี่นะ เตียวมา หมู่โคแม่ห้าแม่สาวมันนี่มาเตียวมามาไล่ปะก็มีอ่ะ นี่เหลือตะกอมันเดินนี่นะ ตะกอนี่ มามาไล่อยู่ตลอดที่บ้านเลย เนี่ยให้เนี่ยเสียในคนละที่คนละดอย เมื่อเดินนี่มาชาวบ้านก็มา อยู่ไปก็ไปไปกูไปก็ละเอ็นตะกอนี่ตาโคตาเนี่ยกี่โล ที่พระเจ้าอยู่หัวมาไม้นะ หมู่เขาได้มาลาบะ ลาบะเพราะได้มาเหมือนเดิมนี่เหมือนตะกอเนาะ โคมันหน้าโคหลายหมูหลาย หมู หมูว่าก็มีหมูหมูนี่ก็มีอย่าบ้าเขานี่ปื้อ เคยมาพระเจ้าอยู่หัวนี่ เปิ้มันเคยว่าอย่างสักอย่างหรอ เปิ้มันก็มาว่าอย่างสักอย่างเปิ้ก็มาเข้ามา เปิ้กี่ใจที่พระเจ้าอยู่หัวเคยมา ครับ ที่หมูป่าไม้หมูนี่ก็ บ้าอื่นเนี่ยมาไป ทลายอยู่อะมาเนี้ยไปก็มีมาเปิดมาใครเชื่อใจ นี่ รัฐบาลเนาะ บ้าเขาเนี่ยเปิด พระเจ้าอยู่หัวเคยมา หมู่เขาก็มาละสาปา บ้าเปิ้ลนี่มาละสาปาอีมันมันมาได้ปุช้ามาได้เนี่ยมีที่กี่อ่ะ บ้าเนี่ยว่า ช้าก็มาปุ ปืนตุ้ไม้ได้อ่ะปลา ปลาก็มาตะนะ พระเจ้าอยู่หัวถึงงาข้าคอ ลาและอบูอติลาเว ให้กูเนข้ายาลอยา กาเชชาจะชาและชุจิชุไฟกับมากาเต ให้กูเตกาลีเลีย เชชาจะชาและกาจ้าเชเว พระเจ้าอยู่หัวปาตอละให้กูงาเตข้าเว ขับเปื่อย มุยามียาขับเปื่อยเวเชียวพระเจ้าอยู่หัวปาตอละเชชาจะชาและ ชุจิชุเฟมกาเตวิพระเจ้าอยู่หัวเจียวบุดาจายันเต้าไปก็กูพระเจ้าอยู่หัวกาอายุ อาชากา ซูซูเจ้าปีเชชาเจ้าชาเจ้าปีก็วิเตกาลีเลียพระเจ้าอยู่หัวกายุปาตอหนุ่มยากาเชชาเจ้าชาเวอบุดาจา